วันนี้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาเลเซีย ได้ออกมาเรียกร้องให้องค์กรอิสระของไทย ยุติความพยายามในการยุบพรรคก้าวไกล โดยกล่าวว่าการที่ไปมองว่าการแก้ไขกฎหมาย ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของรัฐสภา เป็นความพยายามที่จะล้มล้างระบอบกษัตริย์นั้น เป็นเรื่องไร้สาระ และทำลายเกียรติของกระบวนการทางรัฐสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจสอบถ่วงดุลได้อย่างไร หากพรรคของตนมีความเสี่ยงต่อการถูกยุบพรรคอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ เรารู้สึกตกใจกับความพยายามของคณะกรรมการการเลือกตั้งของไทย ที่จะยุบพรรคก้าวไกล ด้วยเหตุผลเพียงเพราะว่าพรรคก้าวไกลสนับสนุนการปฏิรูปกฎหมาย การยุบพรรคดังกล่าวไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของพรรคก้าวไกลเท่านั้น แต่ยังเป็นการตัดสิทธิ์คนไทยอีก สิบสี่ ล้านคน ซึ่งได้ลงคะแนนเสียงให้พรรคก้าวไกลในการเลือกตั้งเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งถือเป็นการซ้อกร่อนบ่อนทำลายประชาธิปไตยอย่างชัดเจนเราขอเรียกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญของไทย ยึดมั่นต่อเจตนารมณ์ของประชาชนชาวไทย และปกป้องเกียรติภูมิของกระบวนการประชาธิปไตยของไทย โดยปฏิเสธคำร้องที่ไร้สาระดังกล่าว